เอาละครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ <coughs> รายการดิจิตอลทีวีนะฮะ และท่านอยู่ในเกมเอานิสัยไม่ดีอีกแล้วนะครับผม Outlast Outlast SpeedRun Outlast SpeedRun เหลวไหลนะฮะผม โอเค เรามาลุยกันต่อเลย หลังจาก part ที่แล้วเราได้หนีไอ้
I feared that psychomaniac would carve you up like the others.
หมอเปิร์ดนั่นมานะฮะ ขอบอะไรขอบคุณพระเจ้าที่ที่นายรอดมาได้
Meet me outside.
อะไรอ่ะ
We're close now.
มันบอกให้เราไปเจอกันกลับมาข้างนอก เอาทำไมไม่มาช่วยพังประตูตรงนี้ก่อนนะ จะให้กูวุ่นวายทำไมอ่ะ โอ้โห โอเคครับ เราต้องไปแล้วครับ ทางไหนจำไม่ค่อยได้ซะด้วยครับผม เปิดมาอย่างแรง เฮ้ย มีกล้องดิจิตอลด้วย โน่ รุ่นอะไรวะน่ะ โมลินอีกแล้ว แม่งยี่ห้อเดียวกับวอลเมื่อกี้เลย <laughs> สปอนเซอร์เกมนี้ปะเนี่ย ห้องไหนครับเนี่ย โอ้ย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  ภารกิจของเราคือจะต้องออกไปหา เอ่อ Father Martin ข้างนอกนะฮะ เขาบอกอยู่ โอเคครับ เมื่อกี้เกมมีปัญหานิดนึง ผมวิ่งมาถึงตรงนี้แล้ว เพราะเมื่อกี้ก็มา ไอ้ที่ที่มันผ่านไปเมื่อกี้ก็มาจากทางเมื่อกี้ฮะ เดินเดินเดินมาแล้วก็มาถึงตรงนี้ โอเค พูดไม่รู้เรื่องเลยครับ แน่
I had to burn it. All of it. Murkoff took so much from us.
ก็ภารกิจของเราต่อไปเราจะต้องมาดับไฟที่นี่นะฮะ ไปเปิด
To these
ไปเปิดวาล์วน้ำเพื่อจะมาดับไฟที่ นี่ให้หมดนะฮะ
nobody cares
เดี๋ยวมันจะเผาทิ้งซะ โอเค เออ มันต้องเจอพี่สมบูรณ์นี่หว่า ชิบหายละ มึง ผมจำได้ไม่ต้องเจอพี่พี่บูดไง นี่ฮะ วาล์วมันอยู่ตรงนี้เรา เราจะต้องไปเปิดปั๊มครับผม ไปเปิดวาล์วปั๊มสองอันนะฮะ โอเค โอ้โห แม่ง ขนลุก เฮ้ย พี่อ้วน พี่อ้วน พี่อ้วนมาว่ะ นี่ไงพี่อ้วน ไอ้เหี้ย มึงจะเอาไงกับกูเนี่ย มันอยู่นู่นครับ มันอยู่นู่นครับ เฮ้ย แม่งเดินกลับไปแล้วครับ แม่งเดินกลับไปแล้วครับ วิ่ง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 รีบเปิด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 รีบซ่อนรีบไป เปิดเปิดแล้วรีบซ่อนครับแม่งมาครับ เร็ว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  อือ มาแน่ครับผมนั่นไงมาแล้ว จิตสัมผัสนะฮะ เปิดอะไรนิดอะไรหน่อยแม่งรู้หมดทุกที่ฮะ สัตว์มึงแฮกแมปใช่ไหม อืมพี่สมบูรณ์ สมบูรณ์จริงฮะอุ้ยแม่งเดินตรงมา ใจเย็นใจเย็นอุ้ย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 แม่งไม่ได้มาว่ะโอ้โหนมห้อยเลยนะมึง โอ้โหแม่งเดินกลับไปแล้วครับ ทำไมมึงไม่เดินเข้าไปหาในห้องอ่ะเอาหยุดทำไมอ่ะ เลยเหี้ย เออ มึงอย่ามึงอย่าลังเลมึงอย่าลังเล ทำอะไรเราต้องมีจุดมุ่งหมายในชีวิตนะฮะเราอย่าเอาพี่สมบูรณ์เป็นตัวอย่างนะฮะมันไม่ดีฮะ ทำอะไรไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตฮะ ลังเลแล้วเกิน ลังเทสโต ลังเลทุยเฮ้ยยังอยู่ปะวะ เฮ้ยมันไปทุบประตูนู้นว่ะ ไปเร็ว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  เร็วไปเร็วเร็วมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นอ้าวอ้าวอีกอ้วนอุ้ยไม่เห็นว่ะ โง่นะครับผม อืมนี่ห้องอาบน้ำนะฮะ
Oh, somebody's very dirty, isn't
ไอ้ห่าเนี่ยมันทำอะไรวะเนี่ย
There you go.
ไม่มีอะไรเล่นใช่ไหมเนี่ย ทุเรศทุลังสังคังกะละมังถังไก่จริงๆครับ เปิดอันนี้ไม่ต้องกลัวเพราะมันเข้ามาไม่ได้นะมันมี ช่องอยู่ครับ มันอ้วนนะ ติดติดพุงติดเขา เข้ามาไม่ได้ติดเขา ต้องดูก่อนนะดูสถานการณ์ว่าพี่อ้วนเขาอยู่ไหน ผมยังมีรอยตีนมาด้วยรอยเลือดโหดูนิ้วเนี่ยครับ ดูนิ้วดิ อ้าวไม่ได้ครับ โอ้โหดูนี่มันมีเห็นเห็นกระดูกเลยอะนิ้ว อืม อ้วนอยู่ไหนวะ โอ้ยแม่งอยู่ข้างหน้าเลยแม่งอยู่ข้างหน้าเลยครับท่านผู้ชมครับ <laughs> อืมมาแล้วครับได้ยินเสียงโซ่เอโอ้โหยโอ้โหดอกอ้วนอุ้ยใจเย็นลูกใจเย็นแอเดเดเด อ้วนว่าไงสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์ไม่มาสมบูรณ์ <laughs> คุณสมบูรณ์ครับ มาดิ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 คุณสมบูรณ์ เอ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย เนี่ยฮะไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะฮะไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตเดี๋ยวหันซ้ายเดี๋ยวหันขวาไปทางไหนดีไม่มีจุดมุ่งหมาย เออมันต้องอย่างนั้น แล้วอย่างนั้นพี่อ้วน เดินไปนู่นแล้วครับเดินไปนู่นแล้วครับ มันไม่รู้ครับผม มันไม่รู้ครับ มันโง่นะฮะมันโง่ครับ โตแต่ตัวครับสมองไม่โตครับโอเค เอาละเราจะได้มาเปิด อืม เปิดวาล์วน้ำแล้วครับผม โอเคไฟก็น่าจะดับหมดแล้วล่ะ เสร็จไปหนึ่งภารกิจ โอ้โห อ่าไม่ได้อาบน้ำสะอาดสะอาดนี้มานานแค่ไหนแล้ว ยอดจริงๆ โอ้ไฟดับหมดแล้วฮะ โอ้โหแม่ง frame rate ตกเลยฮะ object เยอะจัด โอเคไปเราต้องเข้าไปในโรงอาหาร หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยสัตว์ไอ้หน้านอนโอ้โหหน้าแม่ง สัตว์ hard อืมมึง hardcore เหรอไอ้สัตว์กูตกใจหมดเลย กูลืม นั่นโอ้โหแม่ง มึงมึงมาต่อยกูไหมมึงมาต่อยกูไหมทำกูตกใจเนี่ยขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลยเนี่ย อืมโอ้โหนี่ห้องครัวนะฮะ เรื่องเสร็จจะเป็นโอ้โหแม่ง ตอนตายแม่งอ้วกแตกแน่เลยเพราะแม่งเหมือนอ้วกเราเลย คงจะเจ็บมากจนอ้วกแตกโอ้โหแม่งไส้เส้ยกระจุยกระจาย สุดยอดครับผม ไอ้ลิไอ้ลิฟต์นี่คุ้นๆนะไอ้ลิฟต์ไอ้ลิฟต์ขยะเนี่ย ลิฟต์ขยะหรือลิฟต์ขนของไปดีกว่าครับ โอ้โห วิ่งเลยครับอ๋อ นี่ไงไอ้ลิฟต์ที่หมอมโดนหนีบอะ ใช่ไหม ใช่แน่ อุ๊ยตกใจ Elevator โอเค เสียงซาวแม่ง สุดยอดอะ อืม มันเป็นอะไรกันหมดวะที่เนี่ยโอ้โหเฟสเฟ่ เราจะต้องมองหาหลวงพ่อมาร์ตินนะฮะ เราจะต้องไปลงมองหาหลวงพ่อมาร์ตินแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะครับเฮ้ยนั่นไงเห็นไฟฉายอยู่ นั่นไงนั่นไง โอ้โหแม่งมืดไอ้ด่านมืดๆแต่ผมโคตรกลัวเลยครับบอกตรง อ้าวกูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยจำได้มันต้องมีพี่อ้วนนี่หว่า แม่งตามทุกที่ครับไอ้ห่าเนี่ยบอกตรง ไอ้อ้วนเนี่ย ต้องวิ่งครับผมต้องวิ่งหาหลวงพ่อมาร์ตินนะ โอเค ล็อกอีกโอ้ยล็อกอีกวะเนี่ยล็อกอีกทำเข้าไงวะเนี่ยลืมชิบหายแล้วครับผมลืมครับ <laughs> อย่าหายใจแรงดิใจเย็นนี่มันจะหายใจแรงทำไมฮะอ๋อต้องไปเอากุญแจครับผม Need a key เฮ้ยตรงนั้นปะวะเฮ้ยตรงนั้นที่เราออกมานี่หว่า <coughs> มืดจนผมมองอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ยอ๋อติดอะไรวะเฮ้ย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 เสียงอะไรวะใจเย็นลูกใจเย็นลูกอืมใจเย็นนะลูกใจเย็นนะลูกติดอะไรวะมันทางออกนะอ๋อนี่ปะวะกุญแจต้องเอาตรงนี้ปะเออใช่โอ้นี่ได้กุญแจแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งอยู่ตรงหน้าเลยครับวอลไรเดอร์โอ้โหสุดยอดจริงฮะมันมันโอ้โห <laughs> ทำไมได้ยินเสียงระทึกเปิดแล้วปิดด้วยครับมีมารยาททำไมเสียงดนตรีต้องเป็นอย่างนี้ฮะโอ้ยเหยียดเคอยู่ตรงหน้าเลยดีออกดีออกดีออกเฮ้ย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 ผมต้องไปแล้วครับดูเหมือนมันจะไม่ทำอะไรเราแล้วเอ้ยทำไมยังเห็นอยู่โอเคฮะมีเขียนโน้ตเฉยมีเขียนโน้ตเฉยโอ้พระเจ้าฉันคิดว่าฉันเห็นวอลเลเดอร์มันว่าอย่างนี้อ้าวใช้กล้องไม่ได้โอเคฮะโอ้ถ้าไม่มีไม่มี night mission นี่แหมแย่เลยนะเล่นเกมนี้ไม่โอ๊ยโดดอืมโอ้ยมีคนมีคนนั่งเล่น เอ็ม วี อยู่แถวนี้ครับโอ้ยแบตเตอรี่ขอนะรุ่นอะไรอีกเนี่ยโมลินอีกแล้วอะไรวะแม่งมีเนี่ยยี่ห้อเดียวหรือไงวะที่นี่มึงมีเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อเดียวใช่ไหมโอเคกระโดดกระโดดอืม เอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบล่วง <laughs> เกือบล่วง จำได้ครับไม่ต้องเจอพี่อ้วนนะครับแถวเนี้ยผมจำได้ ชิบหายแล้วครับผมเกลียดพี่อ้วนมากเลย พี่สมบูรณ์เนี่ย กระโดดปึ๊บ เสียงอะไรวะ โอเคลงอย่างนุ่มนวลนะฮะ เออโอเค นี่ไงทางที่เราเข้าไม่ได้ตอนนี้เราเข้าไม่ได้แล้วครับ โอ้โอ้ frame rate ตกอีกแล้วครับ Have to get out มันบอกว่า มันเห็นผีนะฮะ โอ้โห มึงตายกันเกลื่อนนี้ไม่เห็นก็บ้าแล้วครับ ดูอยู่อ้าวอ่านไม่ทันว่ะ อืม ยอดจริงครับ ดูดู ดูเขาเล่นมามันมันก็ไม่ไม่สุดยอดเท่าเล่นเองนะฮะบอกเลยฮะ เดี๋ยวดูดู ดูท่าท่าทีไอทางหนีทีไล่แป๊บ เราจะต้องไปทางไหน อ๋อทางขึ้นอยู่นู่นปะ เราลงเพราะว่าเราลงไปเราต้องเจอคุณอ้วนนะฮะ คุณสมบูรณ์นะฮะ แน่นอนฮะเราต้องขึ้นทางนู้นครับผม โอเคชาร์จเปลี่ยนแบตให้เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค น่ะเสียงพี่อ้วนมาแล้ว พี่อ้วนเดี๋ยวนะอ้วน เฮ้ยใจเย็นนะพี่อ้วน พี่อ้วนขา อุ้ยโอ้โหมันอยู่ข้างหน้าอีอ้วน ขึ้นเฮ้ยต้องขึ้นตรงนี้ต้องขึ้นตรงนี้ โอ้โห ต้องไปไหนครับเนี่ย อ๋อต้องไต่ข้ามแพงไป อย่าล่วงนะมึงอย่าล่วงนะมึง ทางตันเนาะโอ้โห ต้องลงแล้วครับผม ต้องลงแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปทางไหนเนี่ย มันมืดจนมองอะไรไม่เห็นแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องไปทางไหนเนี่ย ไม่มีเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยครับ อ๋อนี่ไง ทางนี้ ทางนี้ โอ้โห พี่อ้วนกูขอโทษกลัวบุกกลัวบุกลุกที่มึงใช่ไหมขอโทษอ้วน อ้วนอยู่ไหนอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เฮ้ยอ้วนพี่ขอโทษอ้วน มันเงียบไปแล้วครับ ทางนี้ละกูวิ่งละกูวิ่งแล้ว กูวิ่งแล้วไม่ได้แดกหรอกอ้วน พี่สมบูรณ์บอกแล้วอย่ากินข้าวเยอะโอ้โห ไปเดี๋ยวเฟิร์มาที่อินไซต์ ฟีเมล มันบอกว่าให้เราเข้าไปหาหลวงพ่อมาร์ตินที่เอ่อหอคนไข้หญิงนะฮะ ทางนี้เข้าไม่ได้ครับเพราะแม่งเกมนี้แม่งไม่มีประตูไหนที่แม่งเปิดให้เข้าง่ายๆครับบอกเลย โอ้โหแม่งน้ำพุเลือด เขาบอกใครอาบน้ำเนื้อจะเป็นอมตะนะฮะเนี่ยเป็นอมตะกันทั้งนั้นเลย เนี่ยแม่ง <laughs> อาบน้ำพุนี้จะเป็นอมตะนะครับโอ้โห ช่างเป็นความโอ้โหเชี่ยนี่หัวทิ่มโอ้โหแม่ง โอ้โหตาเหลือกเลยฮะ โอเคเรา เราหนีจากด่านที่แม่งกดดันมาได้แล้ว จะบอกนะว่ารุ่น อ้าวอันนี้ไม่มีไม่มีรุ่นบอกด้วยเว้ย โอเคครับไปเลยครับ ในที่สุดเราก็ได้เข้าหอคนไข้หญิงแล้วนะฮะ จะได้เจอผู้หญิงสักคนหรือเปล่า ดูจากสภาพแล้วคงจะไม่น่าจะมีนะฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เสียงอะไรวะ อ๋อนั่นไงมันอยู่ อะไรคุณเห็นกับคอเลเวอร์ใช่ไหมไอ้มันบอกคุณเห็นกับวอลเลเดอร์ใช่ไหม
Even Abraham had to cast his eyes to the ground.
อะไร
But soon, soon, this way,
มันบอกทาง
revelation is at hand.
มันบอกว่าทางนี้ครับผมฟังออกคำเดียวครับ <laughs> มันบอกให้เราขึ้นไปชั้นบนเพื่อไปหาไอ้ Father Martin นะฮะ ใช่ทางนี้ปะวะ ไม่ใช่อะทางนี้สินะ ฮึบ แป๊บเปลี่ยนแบตแป๊บ ฐานซันโยเอ้ยเจ้า เอ้ย ใจเย็นลูกใจเย็นลูก มีอะไรค่อยๆคุยกันนะ อย่ารุนแรงกันเลยมันไม่ดีอุ๊ย ไอ้อ้วนใช่ไหมนะ มึงใช่ไหมไอ้อ้วน พี่สมบูรณ์ นี่อะไรครับนี่เครื่องซักผ้าใช่ไหมฮะ เห็นมากไม่ดีนะครับแบตแม่งเปลืองครับ โอเค หาแบตเตอรี่กันก่อนดีกว่าฮะห้าก้อนเอง เดี๋ยวจะไม่พอใช้เอา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะเจอผมจำได้ว่าผม ผมจะได้ว่าน่าจะเจออะไรอยู่นะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูก ใจเย็นลูกใจเย็นลูก เฮ้ยชุบอือสุดยอดนี่ไงมีเลือดบอกโหมึง มึงเตรียมรับแขกงี้เลยเหรอ โอเค เปิดไม่ได้แน่เลยกูว่าแล้วไง เกมนี้แม่งไม่มีอะไรให้อุ้ย นั่นไง Father Martin มันอยู่นู่นครับ
Nearly here! You can cross from the upper floors!
ทำไมมึงไม่รับกูไปพร้อมมึงแล้ว ปะโธ่ เหมือนทางเดิมเมื่อวะเนี่ย ไม่ใช่นี่หว่า โอเคครับ เราจะต้องไปหาฟิล นะฮะ เราต้องไปหาฟิลนะสามอันโอ้ยแบตแม่งสองก้อนโอ้โหสุดยอด นี่ฮะกุญแจ เราจะต้องไปหาฟิลมาเปิดกุญแจนะครับ โอเค ไปกันเลย โอ้โหแม่ง ห้อยหัวครับ ไปก่อนเพื่อความปลอดภัย ใส่หมวกกันน็อกนี่ไงฟิล เก็บแม่งมาครับ เก็บแม่งต้องมาครับเดี๋ยวผมเดินรอบๆห้องแป๊บกูนี่แม่งโดนย่าง ไหนวะโอเค เก็บ แน่นอนครับ แน่นอนกูว่ามึง มาต้องต้องมาต้อนรับกูนั่นไง กูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้วไงไอ้สัตว์ มึงไม่ต้องมาต้อนรับกูขนาดนี้ก็ได้ แม่งถือมงถือไม้ อยู่ไหนวะไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันอยู่นู่นครับมันอยู่นู่น ถือมงถือไม้ เก่งเหลือเกินมึง skill วิ่งน้องยังช้าอยู่นะ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ มันหายไปไหนเร็วจังเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหแม่งไล่มาติดตูดเลยครับผมท่านผู้ชมครับเอ๋เอ๋ครับเอ๋ปิดประตู ไม่ได้แดกครับ ไม่ได้แดกไปอีกชั้นหนึ่งครับเพื่อความปลอดภัยอืม มึงทุบมาเลยมึงตามกูไม่ทันอยู่แล้ว เอาอีกมีอีกชั้นมีเอาอีกปิดผิดที่ชิบหาย อืม ทางไหนครับทางนี้ครับผม ทางนี้ครับผม free running ผมแม่งเริ่มวิ่งช้าแล้วครับตัวละครเรา นี่ครับฟิล เก็บเก็บ อืม มันยังไม่มาครับผม มันยังไม่มาฮะ เฮ้ยเก็บ กูรู้มึงหวงของไอ้ปื๊ดเดี๋ยวก่อนขอโทษ เฮ้ยเหี้ยโอ้วิ่งมาแม่งแจ็คพอต อืมแจ็คพอตแตกแจ็คพอตแตกปิดประตูปิดปิดเออปิดบล็อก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  มึงเข้ามาไม่ได้หรอก กูบล็อกไว้แล้วไอ้น้องไม่ได้แดกหรอกครับ แม่ แม่ มึงจะนอนเฮ้ยทำไมประตูมันแข็งแรงจังเลยวะ เราอยู่ในห้องนี้ไปก่อนนะฮะ แม่งโดนทำพิธีกรรมอะไรวะเนี่ยทำไมหน้าตามันซ้ำกันทุกคนเลยฮะ แล้วทุกๆคนมันจะต้องไม่มีกระเจียวด้วยฮะโอ้โหดูดิกระเจียวแม่งไม่มีฮะ เฮ้ยอะไรอะ กระเจียวหายครับผมโดนตัด เนี่ยมันมันน่าจะไปแล้วฮะ เรารีบไปลุย quest ให้มันเสร็จนี่มาฮะ เปลี่ยนแบตให้เรียบร้อยใส่ถ่านชาร์จ ใส่ถ่านชาร์จเปิดมา จะเอ๋ใครหรือเปล่า เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้านั้นเปล่าวะ ไอ้ตัวเมื่อกี้นี่ว่า เฮ้ยเฮ้ยเจอถ่านเจอหูสองก้อนพระเจ้า สุดยอดไปเลย ฮึบ ไอตัวนี้มันจะกระโดดใส่ป่าวะเนี่ย ค่อยๆเดินครับค่อยๆย่องครับ stealth ครับ stealth โอ้โห ไอเชียไอเชียเดี๋ยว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 ไอไอเฟีย เดินเดินเข้าห้องนู้นไปเลยนะ ไป เร็ว มันมาป่ะครับเนี่ย แม่งยืนเฝ้าฮะไปไหนไม่ได้เลยครับผม ไอ้เหี้ย กูขอโทษกูขอโทษ กูขอโทษนะเอ้ยเดี๋ยวไปหาที่แอบก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันลูกเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอุ้ยเก็บเก็บแบตเตอรี่นั่งแอบตรงนี้นั่งแอบตรงนี้ ไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูหรอก เออเงียบไปแล้ว โอ้โหแม่งอยู่ข้างหน้าครับ เฮ้ยเฮ้ยมึงไม่เห็นกูหรอก โหแม่ง ไม่ เอ้ยมึงจะหันมาทำไมเราไม่มีใครเออขี้ระแวงจริงเลยมึงเนี่ย อือหือดูท่าโดดเขาแม่ง พลิ้วไหวดังสายน้ำ ไปยังวะ ไปแล้วมั้ง ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอเค เปิดแล้วไม่ต้อง กูว่าแล้วไง ไม่มีอะไรที่แม่งได้มาง่ายครับเกมนี้ กูไปเลยครับทีนี้อ้าวชิบหายทางตันครับ ผมจะมาผิดทาง ต้องไปทางนี้ครับกระโดด เปลี่ยนแบตให้เรียบร้อย แบตอ่อนนิดนึงต้องเปลี่ยนละ ทางไหนครับต้องลงไปข้างล่างทางเดิม เอ้ยผิดทาง เพื่อเราจะได้ไปเพื่อเราจะต้องไปเอาไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ กุญแจ ทางนี้ครับผม เอาละจำทางไว้ดีๆครับโอ้โหมึงดักหน้าห้องเลย มึงจะตีกูไหมเนี่ย พ่อมึงสิ กระซิบหาป้ามึงอะ เดี๋ยวเก็บแม่งเล่นกูแน่ครับผม แน่นอนครับมันมัน เกมแม่งเป็นเงี้ยฮะชอบหลอกนั่นแม่งหายไปแล้ว แม่งหายไปแล้ว ไอ้เหี้ยใจเย็นๆไอ้ฟาด โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมึงตามกูไม่ได้เด้โดดตามกูไม่ได้เด้ ผิวไม่เท่ากูอะเด้ ทางไหนวะเนี่ยลืมอ๋อเฮ้ย อ๋ออ๋อเราต้องเข้าตรงนี้ โอเค แล้วมันไอ้ฟาเทมถิ่นขึ้นไปไงวะ อ๋อ มีบันไดขาไม่ได้ไม่ใช่วิ่งนั่นไง แม่งวิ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 ่ง เฮ้ยชุบอื้อหือแม่ง เจ็บนั่นน่ะ follow the bus โอเคครับเดี๋ยวผมตัด part ไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมนะครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บบุ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของรายการ Digital ที วี ขอบคุณครับ